ดอกเงี้ยวหมูสับ อืมโอ้ยร้อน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 มะเขือเทศค่ะ อืมพริกแห้งทอดคั่ว อืม อืม อืมเป็นพริกเข้าไปเผ็ดเลยอ่ะ อืม ดีจัง อืม กระดูกหมู มาดูกันว่าจะเปื่อยไหม อืม อืม อืม